อยู่ที่มัสยิด ไปสร้างอามัลที่มัสยิดนะครับ คนที่ห้ามไม่ให้เราเข้ามัสยิด เขาไม่ได้ทะเลาะกับเรา เขาทะเลาะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองนะครับ เขาทะเลาะกับอัลลอฮ์เอง และในวันโลกหน้านะครับ ทั้งหมดนั่นจะมีสอบสวนในโลกหน้า เขาตอบกันแล้วกันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์อนุญาตให้กับอุมมัตนี้ เพื่อจะให้อุมมัตนี้มีศาสนาที่สมบูรณ์แบบนะครับ ทั้งๆ ที่อุมมัตนี้มนุษย์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์ทุกคนอ่อนแอนะครับ วะกานัลอินซานุฎออีฟา <coughs> มนุษย์ไม่เหมือนนะครับ มัคลุกอื่น อ่อนแอมาก แต่ด้วยศาสนา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อิสติอดาด ความพร้อมสามารถ ไม่งั้นอัลลอฮ์ไม่บอกศาสนาที่สมบูรณ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ตายจนกระทั่งศาสนาสมบูรณ์ก่อนนะครับ และสมบูรณ์ได้ยังไง มนุษย์อ่อนแอ อัลลอฮ์รู้ ท่านพี่น้อง ถ้าเราทำงานดะวะห์ เราพยายามนะครับ อินชาอัลลอฮ์ สักวันหนึ่ง ศาสนาที่สมบูรณ์แบบจะเกิดขึ้นในตัวของเรา แต่มาจากไหน มาจากอีมานก่อน ศาสนาสมบูรณ์แบบมีห้าประการ อีมานิยาต มาจากอีมานก่อน และอีมานมาจากไหน มาจากดะวะห์นะครับ และประการที่สอง อิบาดัต อิบาดัตที่มาจากอีมาน จะเป็นอิบาดัต อัลลอฮ์จะรักษา อัลลอฮ์จะให้พลัง และประการที่สาม มุอามาลาต การเชื่อมโยงกับมนุษย์ มุอามาลาต การค้าขายนะครับ กับมนุษย์ให้ถูกต้อง ประการที่สาม ประการที่สี่ มุอาชารัตให้ถูกต้อง ในบ้านให้ถูกต้องนะครับ ภรรยาของเรา ลูกสาว ลูกผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ชาย มีฮุกุมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่แต่งงานแล้ว แล้วแต่ผู้ชายผู้หญิงนะครับ รวมกันอยู่ รวมกันกิน ไม่ได้ มุอาชาเราะห์ให้ถูกต้องนะครับ ศาสนาที่สมบูรณ์ และประการที่ห้า อัคลากียาต อัคลากห้าประการอันนี้ และอัลลอฮ์จะให้ศาสนาสมบูรณ์ห้าประการนี้ด้วยดะวะห์ เพราะเริ่มด้วยอีมาน และอีมานนี่มาด้วยดะวะห์ ถ้าเราไม่พยายามอีมาน จนกระทั่งวันกิยามะห์นะครับ ไม่สามารถจะปฏิบัติศาสนาสมบูรณ์แบบได้ ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้งานดะวะห์ และวันนี้ 200 กว่าประเทศ ท่านไปดูเองทุกๆ ประเทศ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ให้ศาสนาสมบูรณ์เกิดขึ้น และวันนี้อยากจะให้ท่านพี่น้องนะครับ ไปที่อินเดีย เดี๋ยวนี้วีซ่าของอินเดียเขาเปิด 1 เดือนให้ 1 เดือนฟรีวีซ่าไม่ต้องจ่ายค่าวีซ่า นะครับ1 เดือนเริ่มตั้งแต่เดือน6เดือน7กรกฎาคมจนกระทั่งเดือนธันวา นะครับอินเดียเขาเปิดให้1 เดือนไม่ต้องจ่ายวีซ่าวีซ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องจ่ายได้ก็ไม่ต้องจ่ายไปเดือนหนึ่งได้นะครับทำวีซ่า1 ปีก็ได้ นะครับ ด้วยเหตุนี้พี่น้องต้องไปอินเดียวันนี้มอลาซาดเนียตที่นิซามุดดีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ญะมาอะห์เข้ามา7 ชั้น8 ชั้นเต็มไปหมดญะมาอะห์นะครับทุกวันวันนี้นะครับมีญะมาอะห์เป็นร้อยๆออกในหนทางอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะมาอะห์4 เดือนญะมาอะห์40 วันไม่มีสถานที่จะนอนได้ และมอลาซาดเนียตอินชาอัลลอฮ์ต่อไปนิซามุดดีนจะออกญะมาอะห์ 1,000 ญะมาอะห์ทุกๆวัน 1,000 ญะมาอะห์ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องต้องไป นะครับอย่าไปพูดอะไรที่เราไม่รู้ นะครับต้องไปดูเองกับตาของเรานะครับ ไปสัมผัสเองนะครับงานดะวะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มจากอินเดียนะครับมอลานาอิเลียสเราะห์มะตุลลอฮ์อะลัยฮินะครับทำงาน18 ปีมอลานายูซุฟนะครับมาแทนทำงานดะวะห์ได้22 ปีเป็น40 ปีด้วยกัน นะครับและมอลานาเอ็นอามุลฮัสซันมาแทนเป็นอาเมดที่3 30 ปีเป็น70 ปีด้วยกัน นะครับหลังจากนั้นมอลานาซาอิดอามัดคานมาตัดสินชูรอ10 คนนะครับอินเดียปากีสถานบังกลาเทศมาตัดสินใครจะเป็นอาเมดต่อไป มอลานาซาอิดอามัดคานตั้ง3 คนเป็นอาเมดหนึ่ง นะครับลุงของฮัดรจี นะครับชื่ออิซฮารุลฮัสซัน นะครับสองมอลานาซุเบรสามมอลานาซาอัดสามคนนี้เป็นอาเมด ใครเป็นอาเมดนะครับตายคนนี้คนที่สองตายคนที่สองคนที่สาม นะครับก็มอลานาอิซฮารุลฮัสซันลุงฮัดรจีได้2 ปีก็เสียชีวิตไป มอลานาซุเบรเป็นอาเมดต่อได้18 ปี ก็ร่วมแล้วเป็น90 ปีก็เสียชีวิตไปก็เหลือมอลานาซาอัดนะครับ10 ปีมาเป็นอาเมดนะครับตอนนี้ได้100 ปีแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อาเมดที่3มอลานาซาอัด นะครับ และบางคนไม่ต้องการมัชรัตไม่ต้องการอาเมดเราต้องการชูรอนะครับชูรอเราทำงานดะวะห์แบบชูรอ ก็ทำงานไปแบบชูรอไม่ต้องการอาเมดและคนที่ต้องการอาเมดก็อาเมดตั้งแต่สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอาเมดหลังจากนั้นอบูบากรอุมัรอุสมานอาลีหลังจากนั้นต่อไปมาถึงมอลานาอิเลียสลุกขึ้นมาทำงานดะวะห์ปี 24 25 นะครับ มอลานาอิลยาสเป็นอามิร มอลานายูซุฟ เอ็นอามุลฮัสซัน หลังจากนั้นมอลานาซุบัยร อิซฮารุลฮัสซัน มอลานาซุบัยร หลังจากนั้นมอลานาซาอัดเป็นอามิร บางคนไม่ชอบ ไม่ต้องการนะครับ มอลานาซาอัดเป็นอามิร ไม่ใช่ไม่ต้องการอย่างเดียว กิตับก็ไม่เอานะครับ มุนตะกอฟฮะดีษก็ไม่เอา ไม่ยอมเอา แต่ขายเอา ทำขายไม่เป็นไร เจ้าของไม่ต้องการนะครับ อ่านกิตับไม่ต้องการ แต่ขายเอา เพราะจะเอาเงิน ก็ไม่เป็นไรนะครับ มุซฮับเรามีในประเทศนี้เรามีมุซฮับนะครับ ท่านนบีกล่าวว่า กุลฮาซิฮิซะบีลี จงกล่าวยามุฮัมมัด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีกล่าว กุลฮาซิฮิซะบีลี ไอดะวะห์ ฮาซิฮิซะบีลี ดะวะห์นี้ ซะบีลี หนทางของฉัน อัดอูอิลัลลอฮ์ อะลาบะซีเราะติน นะครับ ชักชวนมนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะลาบะซีเราะห์ ด้วยบะซีเราะห์ หัวใจ ด้วยยะกีน กับงานดะวะห์ ศาสนาจะเกิดขึ้นมา ผู้ชาย ผู้หญิง เด็กๆ มัสยิดจะมีอามันนะครับ ในทุกๆจังหวัด ทุกประเทศ ทุกอำเภอ ทุกจังหวัดนะครับ ทุกหมู่บ้านจะมีศาสนาเกิดขึ้นมา ด้วยงานดะวะห์ อะลาบะซีเราะห์ อานะ ฉันเองทำงานดะวะห์ วะมานิตตะบะอะนี และผู้ติดตามฉันทั้งหมดต้องทำดะวะห์ ผู้ติดตามฉัน อัลลอฮ์อนุญาต นบีก็อนุญาต ให้อุมัตนี่ทุกคนทำงานดะวะห์ อานะ วะมานิตตะบะอะนี ผู้ติดตามฉัน อิตติบะฉัน ต้องทำดะวะห์ เราไม่ได้บอกนะครับ และอุลามะทั้งหมดไม่ได้บอกว่า ฉันทำดะวะห์ไม่ได้ ฉันมุซฮับฮานาฟี ฉันทำดะวะห์ไม่ได้ ฉันมุซฮับชาฟีอี ฉันทำดะวะห์ไม่ได้ ฉันมุซฮับวะฮาบี ฉันทำดะวะห์ไม่ได้ ฉันมุซฮับมาลิกี ฉันฮัมบาลี นะครับ ไม่ ทุกคนมุซฮับอะไรก็แล้วแต่ ต้องทำดะวะห์ แล้ววันนี้เราไม่ต้องการอามิร เราก็ทำดะวะห์ เรื่องรับไม่รับ เดี๋ยววันกิยามัต อัลลอฮ์ตอบเองก็แล้วกันนะครับ นบีอีซา ดูในกุรอาน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้นบีอีซา อัลลอฮ์ยกไปนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม และอินชาอัลลอฮ์ในวันโลกหน้าอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ตัดสินเอง คนที่ตามนบีอีซา คนไม่ตามนบีอีซา คนที่จะฆ่านบีอีซา นะครับ คนอยู่ภายนบีอีซา ทั้งหมดนั้นอัลลอฮ์จะเป็นผู้ตัดสิน เราก็เหมือนกันนะครับ ท่านพี่น้องจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ไป แต่งานดะวะห์เป็นงานของอุมัต นะครับ จะอยู่พรรคไหนชูรออยู่กับชูรอไม่เอาอาเม็ดก็ไม่ต้องเอาอาเม็ดคนที่เอาอาเม็ดไม่เอาชูรอก็ทำเอาอาเม็ดไม่ต้องทำชูรอไม่เอาชูรอไม่เป็นไรแต่อยู่ด้วยกันได้ดะวะห์อยู่ด้วยกันได้กินด้วยกันได้เข้ามัสยิดด้วยกันได้ไปที่ไหนได้เราเป็นพี่น้องกัน นะครับ ไม่ใช่ว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่ใช่ ทุกคนต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอุมมะตันวาฮิดะห์ นะครับ แล้วเรานินทากันไม่ได้ กล่าว เสียหายไม่ได้กับคนอื่นไม่ได้เราบกพร่องต้องดูตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องเนียดไปทั่วโลกเพราะอัลลอฮ์อนุญาต มัสยิดไม่อนุญาตไม่ให้เราเข้าเราไม่ทะเลาะ เราไม่ต้องเข้าเราเช่าบ้านก็ได้อยู่ในป่าก็ได้สวนยางก็ได้นะครับสวนปาล์มก็ได้ นะครับนอนลำบากขนาดไหนไม่เป็นไรนบีเองนะครับก็ห้ามไม่ให้เข้ามัสยิดบัยตุลลาฮิลฮารอม3 ปีด้วยกัน นะครับ3 ปีด้วยกันนบีไม่ได้เข้ามัสยิด นะครับ วันนี้เป็นสุนนะห์ คนที่ห้ามนี่ก็เป็นสุนนะห์ก็ห้าม นะครับเราก็ต้องดีใจเพราะเขาห้ามนี่แหละเราได้สุนนะห์ของนบี เราต้องเอาฮะดียะห์ไปซื้อน้ำตาลให้กับเขาซื้อเสื้อผ้าให้กับเขา นะครับให้เงินฮะดียะห์กับเขาดีมากเขานะครับ ทำเราได้ผลบุญสุนนะห์อดทนซอบัตเราอย่าทะเลาะกัน มีดท่านพี่น้อง มีดจะคมได้ นะครับต้องมีหินลาบ นะครับลาบ มีดถึงมีดนั้นคมได้แต่มีดนั้นนะครับนานๆก็ ค่อยหายค่อยหายค่อยหายนะครับแต่ยังมีประโยชน์มีดนั้นมีประโยชน์ตัดเนื้อได้ปลาได้ไก่ได้นะครับทำอาหารอะไรได้จากมีดแต่หินนั้นได้ประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นเอง นะครับได้ประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นเองนานๆก็ตายเป็นหินนั่น นะครับ แต่เพราะมีหินเนี่ยมีดนี่มีประโยชน์ ต้นไม้ก็เหมือนกันปุ๋ยท่านพี่น้องปุ๋ยเพื่อจะให้ต้นไม้นั้นสมบูรณ์ นะครับต้องเอาปุ๋ยขี้ไก่ขี้แพะขี้วัว มาใส่ปุ๋ยต้นไม้เนี่ยจะงอกขึ้นมาสมบูรณ์นะครับถ้าเอาน้ำตาลมาใส่ นะครับเอาแกงดีๆแกงไก่มาซัลมันมาใส่นานๆนะครับต้นไม้นั่นก็ตายไป ดะวะห์ก็เหมือนกันดะวะห์ไม่มีคนต่อต้านไม่มีคนว่าไม่มีคนห้ามดะวะห์นั้นมีคนให้อย่างเดียว ชมเชยอย่างเดียวนานๆดะวะห์นั่นก็ตายไป นะครับ ดะวะห์เนี่ยดะวะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พลังเพราะมีการต่อต้านและอัลลอฮ์เก็บคนต่อต้านจนกระทั่งวันกิยามะห์นบีก่อนๆทั้งหมดมีคนต่อต้านอุมมะห์ต่อต้านนบีของเรามีคนต่อต้านซอฮาบะห์มีคนต่อต้านเราก็เช่นเดียวกันสุนนะห์ที่ยิ่งใหญ่ในดะวะห์นะครับเพื่อจะให้พลังของอีมานเราต้องเนียดในอีสานเขาประกาศแล้วอีสานนี้เป็นอีสานเขียวทุเรียนสามารถขึ้นได้ในอีสานนะครับยางเกิดขึ้นได้ในอีสานและเรานี่เรามาทำงานดะวะห์ไม่ใช่พูดว่าอีสานเขียวไม่ใช่เพื่อเอาดุนยามาใส่ไม่ใช่เราต้องเนียดว่าอีสานนี่เป็นมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์
อามีน
ทุกๆมัสยิดในอีสานมีอามัล24ชั่วโมง
อามีน
นะครับและคนในอีสานทั้งหมดไม่ใช่ผลิตออกยางต้นปาล์มนะครับทุเรียนอย่างเดียวส่งไปต่างประเทศในประเทศไทยอนาคตต่อไปและมีญะมาอะห์ทั้งหมดที่เข้ามาในอีสานวันนี้70ญะมาอะห์เข้ามาในอีสานลำบากแค่ไหนอดทนซอบัตเหมือนกับนบีซอบัตเข้ามัสยิดไม่ได้เมื่อวานนี้มีกัรกูซารีอัลฮัมดุลิลละห์และกัรกูซารีทั้งหมดเราห้ามไม่ให้พูดมัสยิดนี่เข้าไม่ได้อิหม่ามนี่ไม่ให้เข้าคนนี้ไม่ให้เข้ากัรโกนไม่ให้เข้านะครับห้ามไม่ต้องพูดเราทำงานเราซอบัตเราอดทนนะครับอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่กับคนที่ซอบัตและอินชาอัลลอฮ์ด้วยการซอบัตวันนี้70ญะมาอะห์ต่อไปอินชาอัลลอฮ์จะมียศในอีสาน 1,000 ญะมาอะห์อินชาอัลลอฮ์เราทั้งหมดในประเทศไทยมาทั้งหมดนะครับที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจังหวัดไหนในอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับเราเนียดเพราะอุมัตนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิทธิพิเศษสามารถอุคริญัตลินนาสไปทั่วโลกได้ไปมัสยิดของอัลลอฮ์ได้เขาให้เข้าไปในมัสยิดสร้างอามันเขาไม่ให้เข้าไม่เป็นไรอดทนซอบัตอยู่ข้างนอกก็ได้นอนในสวนยางก็ได้สวนปาล์มก็ได้นะครับเช่าบ้านก็ได้เราไม่ทะเลาะกันเราเป็นอุมัตอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเราไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกใครที่แบ่งพรรคแบ่งพวกไลซะมินนาท่านนบีกล่าวว่าไลซะมินนาเขาไม่ใช่อุมัตของฉัน
อัลลอฮ์
นะครับคนที่แบ่งพรรคนี่พรรคนี่นี่พวกนี้นี่พวกนี้นะครับไลซะมินนาเขาไม่ใช่อุมัตของฉันเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องเราต้องเนียด70ญะมาอะห์ที่มาที่นี่และต่อไปอินชาอัลลอฮ์70ญะมาอะห์นี่กลับไปบ้านแล้วอินชาอัลลอฮ์สร้างมัสยิดทุกๆมัสยิดในหมู่บ้านของเรามีอามัล24ชั่วโมงอินชาอัลลอฮ์ครับ จะมีญะมาอะห์จับญะมาอะห์ส่งญะมาอะห์ออกและเราทุกคนเนียตเราจะมี5ยศ5อิสติมะจะเกิดขึ้นวันที่15 16 17เดือนกันยานะครับที่ยะลาวันที่18 19 20ที่สตูลวันที่21 22 23ที่กระบี่วันที่24 25 26นะครับที่ภูเก็ตวันที่28 29 30ที่กรุงเทพนะครับคลองสองและเราทุกคนตอนนี้ญะมาอะห์กำลังเคลื่อนไหวนะครับจะให้พี่น้องทุกคนตั้งใจเนียตอย่าไปคอยเนียตจะออกในยศในอิสติมะวันนี้เราเนียตก่อนอีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าอีกเดือนหนึ่งข้างหน้านะครับเดือนต่อไปเดือนกรกฎานะครับเดือนกันยาก่อนยศเราเนียต4 เดือนออกไปทำงานก่อนคนที่ทำงานหน้ายศนี่แหละคนที่ทำงานเพื่อจะได้กำไรในอุมัตนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไม่ใช่อิบาดะห์ของอุมัตก่อนๆอุมัตนี้ถ้าจะทำอิบาดะห์อย่างเดียวตายไปในสภาพเป็นคนที่อีมานอัลลอฮฺจะให้บิดันดารีฮูรุนไอน์เพียง70คนเท่านั้นเอง แต่อุมะห์นี้ที่ทำงานดะวะห์ตายในสภาพเป็นดาอีพยายามกับงานดะวะห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ฮะดียะห์บิดันดารีนะครับ 2,500,000 คนด้วยกัน
อัลลอฮ์อามีน
ในหะดีษของมุสลิมนะครับในหะดีษของมุสลิมมีเขียนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนะครับญันนะตุนอัดนินนะครับญันนะตุนอัดนินนะครับมีสวรรค์และมีประตูญันนะตุนอัดนินมี500ประตูด้วยกัน500ประตูและทุกๆประตูญันนะตุนอัดนินนะครับจะมีบิดันดารี 5,000 คน 5,000 คนคูณนะครับ500นะครับ 5,000 คนคูณ500 2,500,000 คนบิดันดารีอัลลอฮ์ให้กับใครให้กับดาอีทุกคน
อัลลอฮ์อามีน
และไม่ใช่ดาอีนั่นบอกว่าไม่เป็นไรแล้วเราได้70คนก็พอแล้วเหมือนกับได้เมียของดุนยาไม่เป็นไรแล้วเราตายกับคนเดียวก็ได้แล้วคนนั้นขาดทุนท่านไม่นอนขาดทุน 2,500,000 คนกับ70คนนะครับและวัลลอฮุยุฎออิฟุลิมันยะชาอัลลอฮ์จะเพิ่มอีกไม่ใช่แค่นั้นอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเพราะเริ่มงานดะวะห์ตายด้วยงานดะวะห์ปิเกตดะวะห์ปิเกตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปิเกตอุมัตเกิดขึ้นในอบูบักรไม่มีใครสามารถนับบิดันดารีที่อัลลอฮ์ให้กับอบูบักรได้
อัลลอฮุอักบัร
และอุมัตนี้ก็เหมือนกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเกียรติของอุมัตนี้ตำแหน่งของเราท่านพี่น้องไม่ได้เป็นชูรอไม่ใช่ชูรอไม่ใช่อัมละ ไม่ใช่ผู้รับผิดชอบถูกแต่งตั้งอันนั้นดีเพื่อทำดะวะห์แต่เรานี่ทั้งหมดนี่อัลลอฮ์แต่งตั้งมาแล้วนะครับอุมัตนี่เป็นดาอีของอัลลอฮ์อุคริญัตลินนาสนะครับและนบีได้แต่งตั้งอุมัตนี่เป็นดาอีมาแล้วสร้างอุมัตนี่เป็นดาอีไม่ได้สร้างอุมัตนี่เป็นอาเบดนะครับอิบาดะห์วาญิบแต่ต้องคู่กับดะวะห์เพราะฉะนั้นเราต้องเนียดไปทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์และทุกปี4 เดือนอินชาอัลลอฮ์นะครับมืออย่างเดียวไม่พอท่านพี่น้องเอาขาด้วยลุกขึ้นอินชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากอบูลขออัลลอฮ์รับเราทุกคน